สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาแล้ว หินที่ช่างมาวัดวันนั้นนะคะ
เอาเร็วกินนี่นะ
หินแกรนิต
เอากินก่อน นี่เราเลย มาก่อน
ห่อน เป็นสีแดงบ่คะ
ครับ
ครับผมสีแดงครับ
เอาเร็วกินให้เสร็จเร็ว
แดงที่พ่อเอกเลือก
อ๋อ สีแดงที่พ่อเอกเลือก
เอาเร็วกินเร็วกิน
ห่อน กินไหม
ก็มาทำแท่นสิงโต
แท่นสิงโต มีสิงโตไหม
ฮะ
สิงโตนี่
โอ้มันต้องมีเนี่ยช่างเขาก็หาสิงโตมาสองตัว
สิงโตนี่ซื้อมาเองบ่คะหรือสั่งเอามาให้
สั่งจากแอฟริกา
นี่ พูดให้มันดีๆ
แม่หน่อยแต่เป็นคนซื้อก็ทำแท่นให้ เอาเร็วเอาเร็วกินเร็วดีๆเอาเร็วเร็วเดี๋ยวได้ไปดูลูกเอาเร็ว
ดีดี
ดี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 
โอ้ลมเย็นดีค่ะ เนาะ มองนี้ลมเย็นดีค่ะ
เพราะว่าจะเปิดไอ้นี่ได้ไหม
ได้
เออไม่รู้
เปิดให้ลมเข้าก่อน
ไปไหนแล้ว
เร็วๆดีดี
ไปหาดีดีก่อนไปถึง กวาดก็มาเร็วดีดีมา เดี๋ยวดีดีกินข้าวก่อนเลย มาเร็วมาดีดีไม่เอาไม่เอา มาเลย
หินอะไรนะเดีย
ทำเส้นสิงโตหน้าบ้านสองด้าน
ทำแท่นสิงโต
ทำเส้นตั้งใช่ไหมตั้งสิงโตใช่ไหมน้อง
แท่นตั้งสิงโต ตรงบันไดนะคะ ทางขึ้น
แม่หน่อยเลือกเป็นสิงโตเหรอ
เอก
อ๋อ
เลือก
นึกว่าเป็น กิเลน
เขาจะว่าพ่อเอกเลือก
ไม่ใช่หรอ กิเลนหรือสิงโต
ไม่มั่นใจครับ
อ๋อ
ผมมาทำเฉพาะฐานเฉย
อ๋อทำเฉพาะฐาน
สิงโตนี่ซื้อมาเอง อ๋อ
มันแล้วแต่จะเป็นกิเลนก็ได้สิงโตก็
แล้วแต่ปีนักษัตริย์ของเจ้าของบ้าน
ปีนักษัตริย์เจ้าของบ้าน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ด้านหลังมันครับ
บาง ค่ะ
อันนี้ด้านหลังเดี๋ยวเปิดด้านหน้าให้ดู
ดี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 
ข่อยก็ว่าเป็นหยังคือ เป็นหมองๆ
ตัวเองกินเนื้อหมดเลย
โอ้สว่างเนี่ย
ไปไหนมา
โอเค แต่สิงโตนี่แล้วแต่เจ้าของบ้านเนาะ ค่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วแต่นักษัตริย์เจ้าของบ้าน
อ๋อ แล้วแต่ ปีนักษัตริย์นะคะ
ปีเจ้าของบ้านเกิด
แดดคัก ถือมือแดด
มาเลยดีๆมากินข้าวเลย
ไปสู้บะเขือกันค่ะ ลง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  <laughs> ใส่หมวก ลุงขุนช้าง หัดใส่หมวก หาเห็ด หัดใส่หมวก
เห็นนั่นล่ะเพราะจะเปิดฝาขึ้นมา
เอกเป็นคนเลือกสี
เลยหาในหมอก
เนี่ย
เอกเป็นคนเลือกสีแดงบ่
มันมีสีนี่งามกว่าหมู่
บ่
สีขาวมันก็
สีเห็นหยัง
ตรงขอบบันไดไง
เป็นสีอันนั้น
อ๋อ
สีเหลียกทราบบ่แม่นสีแดงสีอัน ทับทิมสีอิหยังก็เอิ้น
สีทับทิม
สีมงคลสีพวกร้านทองอะยังเข้ามา
อ๋อ ก็คือ อุ๋งอิ๋งเกิดปีใด ปีนักกษัตริย์ ปีลิงบ่
บ่เห็น
พยักหน้างึกๆนี่แม่นบ่เนี่ย <laughs> เกิดปีหยัง น้องเกิดปีอะไร
ปีหมากับบ่
ปีหมาบ่ เกิดปีหยังอะ
ปีหน้า
เกิดปีหน้า พี่เต้ยบอกเกิดปีหน้า
ให้พี่เต้ย
คือ
ไว้มีนอนแน่เออมีนอนบ่
เกิด
สร้างบอกว่า ไอ้ คือจริงๆอ่ะ บางคนก็สิคิดว่าหัวสิงนะ แต่ว่าสร้างแล้วว่า แล้วแต่ปีเกิดของเจ้าของบ้าน แล้วแต่สิเลือกเอาสัตว์อหย่างจังซี่นะ
อ๋อเลือกใส่ให้มันมีแบบ
เออเขาเจ้าเฮ็ดแค่แท่น
ให้มันมีพลัง กับดวงตัวเองขึ้นมาอีก
เออ เขาเจ้าเฮ็ดแค่แท่นให้ซื่อๆนี่ล่ะ ตามนั้นเป็นแบบ
มีพลังบ่พลังก็หาง่ายๆอีก
พ่อเอกเป็นคนเลือก สีแดงแบบนี้นะ
มันเป็นสีแดง
แดงซ้ำๆบ่
เป็นสีอิหยังดอกเอิ้น
ทับทิมบ่สีหยัง มันต้องคนหูเรื่องไง เขาจะค่อยสิเอิ้นถึงนะ นั่นล่ะ แต่ก็ออกมาดู น่าเกรงขามอยู่ นะ ถ้าเป็นบันไดบานนะ เป็นสีหวานๆมันก็จะอีกแบบหนึ่ง อันนี้ดูน่าเกรงขามอยู่ ดู
พอฟังดีๆ มันเป็นสีเหลืองกันนี่เป็นได้บ่วะ
เอียงก่อน
หัวมันใหญ่บ่
<laughs> รู้ลาบ่ รู้ลาบ่
ให้มันดูโดดเด่น
โดดเด่นบ่
โดดเด่นหรูหราโดดเด่น
บ่หลุดบ่หลุด
นี่แหละค่ะ ก็ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูตอนเสร็จ ตอนนี้บ่สามารถไปยืนเบิ่งได้เพราะว่าร้อนแห้ง เนาะ ร้อนแห้งปะน่าก็สิไป ปิดคลิปอยู่หม่องบักหมูนี่ล่ะ น้องหมูเนาะ เพราะว่าร้อนแห้งบ่สามารถไปยืนเบิ่งได้ น้าหมูนะ น้าหมู น้าหมู นะ หมู
อ๋อ มาถ่ายด้วยไม่ทันนะ
น้ำหมูนะ
ได้4 นาทีนะ
โอ้
แม่อันนั้นให้อาบังนะบังกินข้าวอาบังเลย
เหลือเยอะมาก
เอาเลย เดี๋ยวฉันจะไปเอาข้าวให้เด็ก
จะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวใกล้
ๆต้องไปทำข้าวอีก
เดี๋ยวนั่งก่อน เศร้าเมื่อยก่อนเพราะแดดร้อนมากเราไม่สามารถไปยืน เบิ่งสร้างให้สร้างไปกินเขาก่อน
เสร็จแล้ว
เป็นหิวเขาไปกินเขาก่อนเรียบร้อย เดี๋ยวเสร็จ ไอหมูดุกดิกไอหมูดุกดิกไอหมูดุกดิกเนี่ยฉันชอบตอน มันงอยเนี่ย เนี่ย หมู
กลิ่นดีๆเนี่ยเดี๋ยวดมกลิ่นดีๆ
อย่างเงี้ย <laughs> เหม็นตีนแม่บ่ ทางดังดังฟิตหลวน <laughs> เตะตูด เตะตูดหมู เกาพุงมัน เนี่ยค่ะฮ้อนหอน
ร้อนจ้ะ
จะไปสูบบักเกลือ จะสิเข้าไปยัง
เสร็จแล้วก็นั่นเข้าไปทำข้าว ลูกพี่เธอตื่นมาไม่มีอะไรกินน่าสงสารบอกให้เธอซื้อไก่ให้ด้วย
บ
<laughs> ไป
โอเคจะเข้าไปทำอะไร
กับข้าว มีไก่ทอด แกงส้ม เอาเธอให้ต้มจืดเหรอ
มันไม่มีผักที่ใส่ต้มจืดก็ เอาไก่ทอดรวมกันไปเลย หรือไง
เออแกงปลา
คือหลายอย่างเนี่ยบอกมานี่หลายอย่างแห่งเลย
ก็แกงเธอบอกให้แกงปลา
จูชีปลาเนียน พริกแกงใต้เอาไปยัง
หมดอ่ะ ที่บ้านไม่มี
ไม่มี
ก็เอามาเดี๋ยว
คือเมื่อกี้ร้อนมากนะที่ยืนตรง
โอ้
หน้าบันได
เอ็นดูดีดีไง
ไม่
เอ็นดูดีดีตะกี้ก็เลยเอากระดานออก ติดกัน
ตรงหน้าบันไดคือร้อนมากไม่สามารถยืนถ่ายต่อได้ เดี๋ยวรอช่างติดตั้งเสร็จนะคะเดี๋ยวก็ลงคลิปให้ดูนะคะ FC ติดตามกันในเด้อ
นี่ดีดีเสร็จแล้วนะครับให้ลุงโทนเฝ้าอยู่นะครับว่ากินหมดหรือเปล่าลุงเดียก็เลยเดินมาพักรอ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สำนิกร สวัสดีค่ะ